สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวทุกท่านมาพบกันกับช่องอ.รุทว่าวก้านลานจังหวัดชัยภูมิเก่านะครับ วันนี้พาพี่น้องมาตัด ลานเนาะครับ ตัดลานครับอันนี้อยู่บ้าน เท่าไรเพิ่นนะครับ ตัดลงอันนี้ สมบูรณ์แล้วครับ อยู่ใต้ลานแห้งครับลานแก่เลยครับนี่ โอ้ยแตก ตัดลง
อ่ะ
ครับนี่สมบูรณ์ครับเพราะว่าเป็นต้นที่ว่าท่านมีการตัดนะครับ การแก้การแห้งนะครับ มีครบเลยครับนี่ มันก็จะเอาสองต้นนี้ให้หมดเลยครับ นี่อยู่บ้านเพิ่นเนาะครับ บ้านเท่าไหร่เพิ่นครับ ขออนุญาต ขอตัดนะครับเพิ่นก็อยากให้ตัดเพราะมันหกบ้านเพิ่นเนาะครับ เป็นลานใหญ่นะครับ มีลานใหญ่ครับ เดี๋ยว ได้เบิ้งบรรยากาศแล้วนะครับนี่เป็นลานแก้ครับผม แก้แห้งนะครับ แล้วเขาก็มา เลาะหนังออกเลาะหนังออกคัดเอา ช่วงปลายเฉือนปลายทิ้งครับ แล้วยกไปเป็นก้านเลยครับค่อยไปเลาะเอาอยู่บ้านเพิ่นคนนึงครับ ก้อน นี่ใส่ได้เลยครับแห้ง ใส่ ใช้งานได้เลย
น้ำบ่คมเท่าน้ำหวายนะเถาะ
โอ้ยไปสิบายได้ไป
มื้อนี้ทีมงานทางใดมื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้ทีมงานทางใด
ครอบครัวครับวันนี้ครอบครัวพ่อแม่ลูก น้องครอบครัวทั้งเลยครับวันนี้ทีมงานไม่ว่างครับวันนี้ ทีมงานไม่ว่างครับมื้อนี้ เลยได้เอาครอบครัวมาเนาะครับ
เขาใช้ถุงบ่ได้เด้มันออกคน
เอาน้ำบอกค่อยบายง่ายจับง่ายสักที โอ้แม่งอกงามหลาย เห็นป่ะ มันที่จอต้องมองไงนี่ในห้องนี้มันจอบ่ได้ ตายแล้ว
<laughs>
ไม่ได้ฆ่านะครับมดกินมัน มดกินแม่ง
มดตัวเล็กกว่ายัง จัดการได้เลย
มันเพียบเพิ่นให้บ่อยเพิ่นเนาะ
โอ้ โชคดีเลยเนี่ย แสนไปใส่เนี่ยแสน ไม่แสนนะ
มันเพียบ
ต้นนี้ก็ อายุก็100 ปีขึ้นนะครับผม100 ปีขึ้นครับ เจ้าของหน้าเพิ่น เจ้าของบ้านเพิ่นอายุ70 ปีครับแล้วก็เกิดหน้าเพิ่นก็เห็นต้นใหญ่เลย แล้วบัดนี้ ก็ต้องเป็น100 ปีอยู่แล้วนะครับง่ายๆนะครับถ้า20 ปีใช้ไม่ได้นะครับขอบว่าถ้าได้ดำนะครับ แกน กระดูกดำใส่ว่าท่านใดนะครับ
ต้องร้อยแล้วเนี่ย100 ปีแล้วเนี่ย
100ขึ้น สมบูรณ์แบบเลยครับในต้นนี้สมบูรณ์เลยครับ ตัดนี่ฟังนี่เจ้าของบ้านเพิ่นตัดออกน้อยหนึ่งครับ แล้วตัวนี้เพิ่นตัดออกหลายครับเพราะว่ามันติดไอ้คอกหมูเพิ่นครับมันติดคอกหมูเพิ่น จะได้ตัวนี้ครับได้หลายครับ เนื้อหนาครับกระดูกดำแก้นดำหลายครับ ตัวนี้ง่ายสิครับ นี่แหละทีมงานกับครอบครัวนะครับมันนี่พ่อแม่น้อง มาทั้งลูกสาวคนเล็กครับมาหมดเลยครับ แล้วเสร็จจากตัวนี้ก็จะไปต่ออยู่ทาง ตามไร่ของ เท่าไหร่เพิ่นนะครับผม นี่ก็ตัดทิ้งไว้ตัดเอาเป็นก้านเป็นก้านไปเลยครับแล้วขึ้นรถบรรทุกกลับบ้านครับ บ่ได้มาเลาะครับไปเลาะอยู่บ้านครับใส่วงเดือนรออีกที่หนึ่งนะครับรอมันแห้งก่อนครับ
มันก็แห้งแล้วนี่
ฮะไม่ที่ว่ามันเป็นไงแห้งแล้วก็เลาะได้ไง
มันก็แห้งแล้ว
ตัว ที่พวกเขียวๆอยู่นี่ก็ เราอยู่ประมาณจัก5-6 ปีก็ได้ครับ ว่ามันแก่ครับ จากที่เขียวเขียวใส่อะไรได้ครับต้องออกเหลืองครับ ก้านต้องออกสีเหลืองนะครับถ้าเขียวๆมันอ่อนนะครับ อ่อนเวลามันแห้งไปมันก็สีเหี่ยวเลยครับ มันเหี่ยวมันก็ปอครับใส่บ่ได้ครับข้าวเหนียวมันบ่ได้ โอเคนะครับผมเดี๋ยวต่อไป ครับผลงานเนาะครับสองต้น พูนครับ ก็เลือกเอาแต่ล้านแก่นะครับ ที่เป็นการเขียวๆบ่เอาครับ บางล้านแก่นี่ก็ต้องเบิ่งว่าตรงขอบดำมัน เป็นรอยร้าวรอยล้านบ่ครับ ถ้าเป็นรอยร้าวรอยล้านเนี่ยบ่ได้เด้อ มันต้องแบบเนื้อยังดีแบบนี้นะครับ ครับเนี่ยครับ เนื้อต้องบ่แตกบ่ร้าวนะครับบ่แตกบ่ร้าวครับ เนื้อแตกร้าวก็ใส่บ่ได้อีกนะครับ นี่ครับ บางต้นก็แตกร้าวหมดเด้ครับบ่ท่านได้แห้งก็แตกร้าวครับเป็นน้ำต้นมันเนาะครับ ต้องเลือกเบื้องน้ำครับ เพื่อจะได้ ด้านแต่ละ ชิ้นมาเฮ็ดว่าวนี่ครับโอ้เลือก ครับคัดสรรขนาดครับผม ถึงหายากครับด้านก็หายากน้ำแล้วก็ ต้องเลือกนะครับแตกร้าวบ่ได้ครับแล้วก็ กระดูกดำก็ต้อง ใหญ่ครับ ใหญ่แล้วก็ แข็งแรงน้ำนะครับบางต้นกับบ่มีได้ครับ กระดูกดำครับ มีแต่ช่วงโค่นๆครับแต่ช่วงตรงกลางก็สิหายไปเลยครับแบบนั้นใส่บ่ได้นะครับ อันนี้ก็มีตัดโค่นไว้ซื้อครับ เดี๋ยวเวลานั้นเราก็ไปตัดแบบเข้าไปอีกนะครับ ช่วงที่มันใส่ได้นะครับ อันนี้เนื้อจะออกสีน้ำตาลนะครับบ่ออกดำครับ นี่ออกสีน้ำตาลครับน้ำตาล บ่ออกดำครับ ต้นนี้นะครับเจ้าก็ใช้ได้ครับผมถือว่าเกรดดีอยู่ครับเพราะเลือกครับผมเลือกครับ อาจจะได้อยู่ประมาณ40ก้านนี่แหละครับผม40ขึ้นนะครับ พวกสันพวกหยังก็เอาไว้เฮ็ดขากบแน่เฮ็ด ลูกน้อยมันแน่นะครับผม ได้ ชิ้นส่วนที่สั้นๆนะครับ ยาวก็เฮ็ดปีกนะครับแข็งแรงอีหลีก็เฮ็ดไม้อกนะครับ แล้วก็จ้างรถ ถูกกลับบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ตัด เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมือหลังค่อยมาถูกเข้าไปนะครับมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับการ หาการล้านไปเฮ็ดว่าวนะครับต้องเลือกแบบไหนนะครับแก่แต่บ่แตกบ่ร้าวนะครับแห้งแต่บ่แตกบ่ร้าวนะครับนี่คือการเลือกนะครับ บางต้นคือว่า บ่ทันได้แห้งก็แตกร้าวแตกล้านแล้วนะครับต้องเบิ่งดีๆนะครับผม เนื้อล้านนะครับ วัตถุดิบเราก็ต้องดีนะครับเรามาเฮ็ดว่าวครับ โอเคแล้วครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับอย่าลืมติดตามกัน ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับสวัสดีครับ